Be, biasa hok ni nak tahu dah sini dah. Tapi tahun ni hok berat suk tak? Hok ni hok ni taruh mana be?
Oh, ni banyak kali.
Dal hok hok kali dah ni. Siapa pala tak? Siapa tekak tak?
Nu, nu.
Padi tidur mana?
Tidur
Oh, tidur mana?
Tidur dah nu.
Ya pagi mana?
Ya pagi. Nasi boleh mau hari ya.
Walau mu lah.
Walau mu.
Oh.
Oh, ah, tu dah. Pagi. Oh, pada.
ไอ้นี่คือลงไปช่วยกี่วันแล้วฮะ
นี่ผมมาวันที่สองแล้วของผมครับ
วันที่สองเบลวสันนะเบลวสันกี่วันแล้ว
ผมนี่เกือบอาทิตย์แล้วครับสี่ห้าวันแล้ว
อันนี้เกือบอาทิตย์แล้ว
ตั้งแต่ใหม่ๆเลยครับ
อันนี้เห็นเห็นไปไลฟ์สด
ใช่ไลฟ์สด
ที่นี่นราธิวาสใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
คือประสบการณ์ที่เราลงมาเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยคือสอนอะไรเราบ้างอะที่เข้าไปเนี่ย
คือถ้าเราจะมาให้ชาวบ้านเนี่ยคืออยากให้มันครบไปเลยถ้าแบบบางคนมันไม่ได้มันจะเกิดปัญหา
ปัญหายังไงสมมติว่าของไม่ครบ
แบบว่าเอ้ย ผมได้นะแต่บ้านนี้ไม่ได้อะไรแบบนี้มันจะเกิดปัญหาตรงนั้นครับ
อ๋อวันนี้วันวันนี้ครบใช่ไหมที่เราเตรียมมาเนี่ย
วันนี้ถามว่าครบไหมก็อาจจะไม่ครบแต่ก็ไม่น้อยเกินไปครับ
ไอ้นี่หนักกว่าปีที่แล้วไหมเบ
ที่จริงมันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากปกติเนี่ยปีที่แล้วที่เราไปถ่าย
อ่าอ่า
มันจะเกิดช่วงประมาณวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ธันวาคม
ธันวาโอเค
แต่รอบนี้มันมาปลายพฤศจิ
อ่า
มันมาเร็วกว่าที่คิดไว้ซึ่งการเตรียมตัวเตรียมพร้อมบางอย่างมันก็แบบมันก็จะเอ๋เกินไปอะไรแบบนี้
อ๋อมันก็เลยเหมือนเหมือนกับว่าหน่วยงานต่างๆก็อาจจะไม่ได้แบบ
ใช่ใช่
เพราะปกติจะมาธันวา
ใช่สมมติจะมาธันวาครับแล้วก็มวลน้ำรอบนี้เนี่ยมันบวกหลายอย่างเช่นดินที่อุ้มน้ำของปีที่แล้วใช่ไหม
อ่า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 
มันยังแบบยังไม่ยังไม่ได้ซ่อมแซมอะไรมากอ่ะภูเขาเอ่ยการอุ้มน้ำเอ่ยทำให้ปีนี้พอมันมาเร็วเนี่ยมวลน้ำมันรวมตัวกันเร็วแล้วบางจุดที่ไม่เคยท่วมมันก็ท่วมแล้วก็น้ำทะเลอ่ะมันหนุน มันก็ระบายไม่ได้อีก
โอเค อ่าอ่าอ่า
กลายเป็นมันขังใช้เวลานานพอสมควรครับรอบนี้
นี่ทุกคนดูน้ำคือเยอะมากๆนะฮะ คือจริงๆโหไอ้นี่คือลดแล้วใช่ไหมแบ
อันนี้ลดลดเยอะแล้วนะ
ลดเยอะแล้ว
ปกติคือน้ำมัน
ดูทุกคนดูฝั่งนู้นดิดูน้ำดิ โอ้โห
สามวันแล้วไม่ตกยังทำเนี่ย
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในโซนของอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะฮะ ซึ่งช่วงที่เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยผมไม่ได้อยู่บ้านผมไปถ่ายงานที่กรุงเทพนะฮะ แล้วก็กลับบ้านไม่ได้ทุกคนเนี่ยผมเพิ่งได้กลับเมื่อคืนเลยเพราะว่าถนนขาดอะไรต่างๆอ่ะ อ่านั่งไอ้นี่คือคุณคุณช่วยในโซนตากใบเนี่ยมากี่วันแล้ว
ก็ตั้งแต่วันแรกมัน
วันแรกนี่คือ
ตั้งแต่น้ำขึ้นวันแรกที่จริงแล้วพื้นที่ตรงเนี้ยเอ่อมันเป็นเกาะอยู่แล้วเขาเรียกว่าเกาะสะท้อนอ่ะคือมันเป็นเกาะแหละ
อ่า อ๋อ
ใช่พอพอน้ำอ่ะคือน้ำมันมามันมาจากสองทางหนึ่งมาจากแว้งกับสุไหงโกลกลงมาใช่ปะ
ครับผม ครับ
แล้วก็น้ำมันมาจากสุไหงปดี มันก็เลยมาบรรจบที่ตากใบพื้นที่เกาะสะท้อนอ่ะมันต่ำกว่าพื้นที่ตากบ้านตาบาด้วยปากอ่าวอ่ะปากอ่าวมันสูงไงเออตรงนี้มันต่ำมันก็เลยน้ำกว่าจะออก
อ่าอ่า อ่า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  มันเป็นแอ่ง
จะออกเออจากทะเลได้นี่คือเรียบร้อยเลยเกาะสะท้อน
นี่นี่ชาวบ้านมิดหัวไหมตรงนี้
เกือบจะมิด ก็เห็นหลังคาหลังคาอย่างเดียวถ้าไปดูในคลิปเนี่ยก็
อ่าอ่าอ่า
ก็มีคลิปตอนช่วยช่วยแบบคนที่
ก็คือ
เอ่อยากอะไรอย่างเงี้ยมีมีมีคนแก่กับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า ก็วันนี้พาพาเข้าไปดูเพราะว่าเหมือนแบวสันบอกว่าช่วงเนี้ยคือระลอกแรกถูกไหม
ใช่
เพราะว่าได้ยินว่าคืนเนี้ยจะมีพายุเข้าอีก
นั่นแหละ
เราก็เลยเออเดี๋ยวเรามาถ่ายเผื่อได้ขอรับบริจาคจากองค์กรไหนแต่ว่าไม่ใช่บัญชีผมนะทุกคน
ใช่ ไม่ใช่ของผมด้วย
ไม่ใช่ของเขาเหมือนกัน เดี๋ยวผมหาองค์กรที่เราเชื่อถือได้แล้วก็ให้เขาจัดการแล้วกันย้ำอีกทีว่าไม่เกี่ยวกับบัญชีผมนะทุกคนเพราะว่าผม
<laughs> ใช่
ไม่กล้ารับผิดชอบมันกลัวเงินมันเยอะอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้องค์กรเขาจัดการดีกว่าทุกคนไปนั่งพาไปนะครับวันนี้
ใช่ใช่ ได้เลยครับ
ชาวบ้านเอามอไซค์มาจอดแล้วก็งัวนะฮะทุกคนดูดิ ทั้งงัวทั้งอะไรต่างๆแล้วก็ เต็นท์ ตากพงตากผ้านะฮะ คือเนี่ยฟ้าหมองหมองเนี่ยก็คือพายุกำลังจะเข้านะทุกคนอันนี้คือตามกรมอุตุใช่ไหม โอ้โหทุกคนเอ้ย
ดีมละดีมละ
ที่บ้านชาวบ้านเนอะทุกคน ไอ้นี่คือฝนไม่ได้ตกมาประมาณสามวันแล้วนะทุกคนยังขนาดเนี้ย แล้วนี่คือถ้ารถต่ำนะมาไม่ได้นะทุกคนเนี่ย อันนี้ก็คือที่บางวสัน เขาจัดเตรียมให้นะฮะของที่นี่นราธิวาส จริงๆมีเบคเตรียมมากี่กี่เนี่ยกี่กี่ถุงอะ
เป็นร้อยร้อยถุงเหมือนกันครับ
เป็นร้อยถุงอะชาวล็อก
สองร้อยอัพอ่ะแต่ว่าเขาบอกเมื่อกี้บนถนนตรงนี้นะ
อ่า
เท่าเอวนี่ลดแล้วนะ
ไม่ไม่หมายถึงว่าชาวบ้านเขาบอกว่าไอ้ไอ้ช่วงที่ท่วมหนักนะ
ปกติ ใช่ใช่ตรงนี้เท่าเอวครับ
เท่าเอว แต่เนี่ยขึ้นรถมากแล้วทุกคน
ใช่
อันนี้คือวันที่เราถนนเปิดอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
นี่แหละใช่นี่แหละเพิ่งเข้ามาได้กับรถยนต์ก่อนหน้านี้คือเข้าไม่ได้ถ้าเราสังเกตที่ผนังบ้านอ่ะมันจะเห็นเห็นไหมเห็นรอยอ่ะเห็นรอยน้ำ
อ่า รอย นี่น้องๆเขาขนของขึ้นนะทุกคน เพื่อเข้าไปใน บ้านด้านใน สายเลยโกม อัลลอฮ์ กลัวปะ มามาเลยนี่ อ๋อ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  ถามว่าอ่ะ แจกให้เลยครับ ลอฮักบัร อันนี้คือน้ำลดแล้วนะทุกคน ใส่กลมแบ ถุงยังชีพครับแบ อ่ะ แบ กะไอ้ซาปารุมมอหรอซาปา อ๋อ ตอนนี้ฮันนี่ให้งวานอยู่ดอเลย เอาไปให้บ้านข้างในต่อ หวยนี่ลึกนะ อันนี้เท่าเท่าเอวแล้วใช่ไหม ยาอัลลอฮ์ สลามอะลัยกุม ถุงยังชีพไปเอาให้แบนหน่อย เดี๋ยวมามาเสร็จนะไอไอไอ แบmana atauก่อนหน้านี้tak ada orang masuk lagi lah.
Ha, ya bagi pun bagi saya botol gitu lah sini.
อ๋อ
Makcik tu bagi ni.
Sebab belum ni tak boleh masuk lah jalan ni lah.
Oh, tak boleh masuk. Ya dalam ni tak tembok ni dalam kat pinggir lebih lah. Kereta ni selalu gap.
Ha ha ha. Baru boleh masuk hari ni ke ni? โอเคเนี่ยก็ อย่างที่เห็นทุกคนชาวบ้านก็จะเริ่มที่จะมาซ่อมมอเตอร์ไซค์เพราะมอเตอร์ไซค์มันค้างค้างในน้ำอ่ะทุกคน อ๋อปล่อยปล่อยโคลนออกจากเครื่องเหรอว่าไง
ไม่เหมือนน้ำมัน
มันคืออะไรอ่ะ
มันเข้าไปในเครื่องไงแล้วก็ปล่อยน้ำมันเครื่องกับโคลนออกมา
อ๋อ โอเคโอเค
นี่คือน้ำมันเครื่องกับโคลน
อ๋อผสมกันน้ำมันเครื่องกับโคลน กะช่วงที่ท่วมมากๆนี่คือประมาณไหนกะแถวเนี้ย มิดหัวเลยกะ
บนถนนนี่ก็ จมกันเนี่ย
บนถนนแล้วแล้วในบ้านอ่ะแบในบ้านเท่าไหร่
บ้านนู้นพอเลย
อ๋อคอเท่าคอ บ้านบ้านเนี่ยหมายถึง แล้วของของแบทำไงอ่ะ
ตู้เย็นก็ ลอยไปปกตินั่นแหละ
จะบอกว่านี่คือรอบแรกนะทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้รอบสองรอบสามจะจะหนักเท่านี้หรือเปล่าหรือว่ายังไงนะเพราะว่าน้ำมันยังไม่ไปเลยอะ ดูเครื่องยนต์เครื่องอะไรต่างๆนะฮะไก่ขึ้นไปอยู่ข้างบนเนี่ย โอ้โห ดูบ้านหายไปครึ่งหนึ่งอะไปเห็นปะ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ข้างล่างอะ
ลูกไก่ไม่มีที่จะอยู่
เออทุกคนเห็นไก่นั่นปะไก่อยู่บนหลังคาเห็นปะทุกคน ไม่มีที่อยู่อะแบเอาbiasa hok ni nak tahu dah sini dah. Tapi tahun ni hok berat sut tak?
Ha, buat kat ni dah.
Tak tengok kat ni.
ไปเลย
โหไม่น่าเชื่อทุกคนเลย ไอ้นี่พี่เขาบอกเมื่อกี้นะว่าตั้งแต่เกิดมาคือไอ้เนี่ยหนักที่สุดในชีวิตแล้วที่เราเห็นนะชาวบ้านไปกางเต็นท์อยู่ริมถนนใหญ่นะไอ้นั่นคือไม่มีที่ไปแล้วอันเนี้ยคือเขามิดใช่ไหมเขาก็ย้ายมาอยู่บ้านพี่เขาบ้านน้องเขาอะไรเงี้ยเขาบอกว่าถ้าพายุเข้าอีกเขาไม่รู้แล้ว ดูพี่เขาออกมาเอา ออกมาเอาถุงยางชีพนะฮะ แล้วก็ด้านนู้นเด็กๆเห็นไหมทุกคน เท่าคออ่ะ Kak mau kat mana situ? Sekat sekat mana? Sekat mana? Ai ai hak masuk tu.
Tahu kat ni tahu.
Atas rumah.
Ha ni
บนบ้านเนี่ยนะ
Ha.
Pablo ni tak boleh tu mana dah?
Tak boleh tu mana?
Tak ada mana kalau tak boleh klik.
Tak ada rumah di belakang so lagi rumah rumah adik.
Kak ni api pun tak ada lah ya kak api dah.
Tak ada.
เนี่ยทุกคนชาวบ้านเขาก็จะออกมาจากข้างในอ่ะเพื่อที่จะมาเอาของ
นี่เขา
หุยดูแมวนั่นดิแบ
ฮะ
สงสาร
Dah ya, tidak.
ดูดิ
โอ้โห แมวขึ้นเรือ จริงๆใครอยากจะบริจาคไม่ต้องเป็นเงินก็ได้นะ
ใช่ใช่
เป็นอาหารแห้งหรืออาหารแมวก็ได้นะ
ใช่อะไรก็ได้ที่แบบว่าไม่ใช่เงินอ่ะก็ให้เราได้
เป็นแพมเพิร์สก็ได้สำหรับเด็กผู้ใหญ่ก็ได้
ผู้หญิงนี่เป็นผ้าอนามัยก็ได้
อ่าผ้าอนามัย
ครับ
เอ่อถ้าเราสังเกตนะบังที่เนี่ยทุกหลังคาเรือนจำเป็นที่จะต้องมีเรือ
อ๋อนี่คือคือเรือที่เขามีทุกปีอยู่แล้ว
มีทุกปีเพราะว่าท่วมทุกปีถ้าเราถ้าเราสังเกตอ่ะมันจะเห็นแบบเรือที่ชาวบ้านทำกันเองอ่ะเอาไม้ท่อนใหญ่ๆมาผ่าสองอะไรเงี้ยแล้วก็ขุดอันนี้เป็นไม้ท่อนเลยนะ
นี่เหรอ
ใช่เนี่ย
คือชาวบ้านทำกันเอง
ใช่ทำกันเองขุดอย่างนี้
อ๋อ
ขุดจากจากจากไม้แบบไม้ใหญ่ๆอะไรอย่างนี้เลย
อ๋อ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 
ใช่ใช่
ทุกคนดูดิเขากำลังให้นมลูกอยู่อะอยู่ในในบ้านอะแต่ว่าผมขออนุญาตเบลอนะทุกคนแต่ว่าจะบอกว่าโหยิ่งคนมีลูกเล็กๆนะทุกคนไม่มันไม่ง่ายเลยนะทุกคนวิกฤตแบบเนี้ยเตรียมเตรียมนมเด็กมาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคโอเคโอเคไม่รู้อีก สามสี่ วันหรือว่าวันที่เราโพสต์คลิปไปจะเป็นยังไงนะทุกคนแต่ว่าอินชาอัลลอฮ์หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเนี่ยทุกคนบางบ้านก็จะมีผู้ป่วยติดเตียงญาติพี่น้องก็จะมาช่วยเอาเอาถุงยังชีพเอาไปให้อย่างที่ผมถามเขาบอกว่าตรงเนี้ยหนักสุดแล้วแต่ว่าความช่วยเหลือเข้าไม่ถึงเพราะว่ามันเข้ามายากไม่ใช่ว่าคนไม่ได้ต้องการจะช่วยนะทุกคนแต่ว่ามันเข้ามายากจริงๆซึ่งวันนี้น้ำลดก็เลยเข้าได้แต่หลังจากนี้ไม่รู้หลังจากวันเนี้ยที่เราถ่ายเนี่ยไม่รู้หอนี้หอนี้ตากอนโนเบ
หอนี้banyak kali
หอหอยkali dah ni. Siapa pala tak? Siapa tekak tak?
Nung nung. Kak kau tu hok dia keluar.
Oh.
Dah hok dia keluar, lebih akak dia keluar. Hok mula bol lepas tu lah.
Oh.
Saleh dah. Nak itu tak boleh kena warning.
Padi tidur mana?
Tidur rumah tu.
Oh, tidur rumah nung.
Tidur dak nung.
Oh lu tapi ini ลึกจริงนะเบ
Oh, oh pahan dalam semua.
Berapa berapa hari ada modal ke api be?
Eh, empat hari kalau dia kerak kok je ni pasal kok je sedai meta ke.
Ha, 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 ha. Hmm hmm hmm.
Telefon bubung anak ke apa tak boleh. Oh.
อืมทุกคนต้องมีเรือเลยนะหมู่บ้านนี้คือน่าจะเป็นหมู่บ้านที่ภูมิศาสตร์ต่ำมากนะทุกคนพื้นที่ต่ำอ่ะน้ำก็เลยไหลมาที่นี่อย่างเดียวเลย
ไอ้นะปะเตอร์หน่อยกะสิเนี่ยโอ้โหบนบ้านนี่เท่าเข่าครับแล้วก็นี่เป็นโรตีเขาเรียกว่าน้ำท่วมขายตั้งแต่วันไหนกันนี่ขายเมื่อวานวันแรกโอ้นี่มีโรตีจากกะด้วยครับโอ้ร้อนกะไม่บอกกะร้อน
ไอ้นี่กะทำได้กี่ลูกอะลูกเท่าไหร่ขายลูกเท่าไหร่หกบาทกะทำได้กี่ลูกเนี่ยที่มีตอนเนี้ย ห้าสิบผมผมจ่ายให้ได้ไหมแล้วก็กะก็แจกคนได้ไหม โรตีในน้ำท่วมไหม
ใช่
เฮ้ยผมเขาเขาเขายังขายนะช่วงน้ำท่วมนะ กะกะ กะไม่ต้องทอนแล้วไม่ต้องทอนแล้ว รับบอกกะแจกคนอื่นเลยเอาโรตีใส่ไข่ก็ได้กะที่แจกอะ
อ่าวะวีจุก dekat-dekat tu tak apa.
เออเออ
แจกใครจะมา
ที่เหลือกะแจกเลย กะร้านนี้แจกฟรีนะกะ กะบอกชาวบ้านได้เลยให้มาเอาเขาแจกฟรีทั้งร้านเลยจนหมด กะกะโรตีฟรีอีกแล้วตุกะ โรตีโรตีโรตีฟรีกะ เฮ้ยแต่ว่าเจ๋งนะ เขาน้ำท่วมเขาเป็นผู้ประสบภัยนะทุกคนแต่เขาก็ยังทำอาชีพสุดยอดนะโอเคแล้วก็ขายไม่ใช่ว่าขาย ออกโก่งราคาหรืออะไรนะแบขายหกบาทเอง
หกบาทเอง
ลูกละหกบาทโรตี ตอนนี้นะฮะเวลาห้าโมงสิบนาทีโดยประมาณนะทุกคน คือจะบอกว่าฝนมาแล้วนะแบ
ฝนมาแล้ว
เนี่ยทุกคนถ้าทุกคนดูน้ำนะฝนมาแล้วกรมอุตุบอกว่าพายุจะมาอีกประมาณ สองสาม วันเนี่ยพายุจะมาแต่ผมก็ไม่รู้ยังไง Dek, dek okey sini lah. Morok mana? Lepas tu belum ni bagi siapa tak sini?
Bagi tak apa mana. Mereka aku bagi siapa ke apa aku kok satong kok ni ngok gi kok ni.
Oh.
Kalau kau ni hari ni mula boleh makan nasi kupu boleh malam.
Ya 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 pagi ke mana?
Ya pagi. Nasi boleh mau hari ya.
วันละมื้อล่ะ
วันละมื้อ
เด็กดีตัวแทนเนี่ย เดี๋ยวแบเด็กน้องเขาจะเอาของที่เหลือเนี่ย
ได้
เดี๋ยวเขาไปแจก ก็ให้น้องน้องคนในชุมชนเลยทำ
ใช่เดี๋ยวเรา เดี๋ยวของของเพจที่นี่นาราที่ว่าที่เขาบริจาคกันวันนี้เราจะลงที่นี่ให้หมดเลยลงให้ชาวบ้านที่นี่ให้จบที่นี่เลยเพราะว่าหลายคนยังไม่ได้ เพิ่งรู้ว่าเมื่อกี้ข้าวสารอาหารแห้งเพิ่งได้รอบเดียว
ได้ข้าววันละมื้อแล้วก็มีคนแก่มีเด็กมีอะไรด้วยตรงนี้นะแล้วก็บ้านข้างหน้านู่นเห็นตอนหุงข้าวแบบข้าวสารที่เขาเหลือนะหุงข้าวกับน้ำเนี่ยทุกคน น้ำที่เราเห็นสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย อ๋อเหรอสงสาร กาปงนี่ไปกาปงกาปงนี่
ปากปลา
ปากปลา ตรงนี้เขาเรียกว่าปากปลาถูกไหม
หมู่ห้า
หมู่ห้า
ตำบลกอสิ
เนี่ยชาวบ้านเขาเริ่มมาแล้วทุกคน คือเอาตรงๆนะ กับประชากรของหมู่บ้านเนี่ยก็น่าจะไม่ได้ครบอะทุกคน ผมเชื่อว่าไม่ครบอะ หวังว่าหลังจากนี้หมู่บ้านนี้คนจะมาช่วยกันเยอะขึ้นนะทุกคนซึ่งซึ่งเริ่มมีคนมาแล้ว ถึงถ้าจะเข้ามาถ้าเนี่ยหลังจากที่ฝนตกเนี่ยผมก็ไม่รู้จะเข้าเอารถเข้ามาได้อีกไหมอาจจะต้องเข้ามากับเรือมันลำบากเข้าใจ ทุกคนก็อยากจะช่วยให้ทั่วถึงแหละแต่ว่า สงสารชาวบ้านเหมือนกันทุกคน เนี่ยทุกคนดู เนี่ยดีมาก ที่นี่นราธิวาสเขามีคนบริจาค แพมเพิร์สอะไรพวกนี้ด้วย โอเคนัง
ครับ
วันนี้เราเราแจกถึงแค่นี้ใช่ไหม
ใช่บัง
แล้วแล้วแล้วชาวบ้านที่คือฝั่งนู้นลึกกว่าเหรอถ้าถ้าตรงไปอีกอะ
ลึกกว่าใช่คือตรงเนี้ยชาวบ้านทั้งหมดอ่ะมันจะมีสามร้อยกว่าหลังคาเรือน
ลึก โอเค
สามร้อยกว่าเนาะด้วยของที่จำกัดแล้วก็วันแรกที่เข้ามาได้เราก็เลยอ่า
อืมอืม อ่าอ่า
อ่าได้ที่นี่นราธิวาสกับบาง
นี่พี่โฮมพี่โฮมเออ
พี่โฮมพี่โฮมอ่าพี่โฮมร้านกาแฟกับเพื่อนๆอีกหลายๆคน
ครับ
อ่าเอาของที่ที่เท่าที่มาได้ก่อนแต่หลังจากนี้อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวพอบางวิดีโอบังดีนออกไปถ้าถ้ามีของเข้ามาเดี๋ยวเราจะกระจายให้ให้ทั่วถึง ตอนนี้ก็ขอเป็นอาหารแห้งอย่างนี้ก่อนก็ได้แต่หลังจากนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้าน
อ่า โอเค
จะเป็นพวกไม้กวาดแล้วก็ที่โกยขยะที่อะไรอย่างเงี้ยที่
ไม่ถูพื้นพวกนี้
เป็นเป็นแบบชุดๆอ่ะ
ถ้าใครอยากจะบริจาคหรืออยากจะสอบถามอะไรนะฮะเดี๋ยวขึ้นไลน์ของของนางก็ได้
ได้ครับได้ครับ
กากิจาแลนะฮะ
ได้ครับ
แล้วก็ที่อยู่ต่างๆก็ขอขอนางตรงนั้นเลยแล้วกัน
ได้แล้ว
ส่วนใครอยากจะถามเรื่องรายละเอียดต่างๆก็ทักไปหานางได้เดี๋ยวเขาน่าจะมีทีมงานแล้วก็ลงมาพื้นที่คือไม่ใช่หน่วยงานรัฐหรืออะไรนะทุกคน
ได้ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้เขาทำกันเองนะทุกคนเพราะเขาเป็นคนตากใบเหมือนกัน
ใช่ใช่
โอเคขอบคุณนางมากคลิปนี้นะฮะขอบคุณที่นี่นราธิวาสกากิจาแลแล้วก็น้องๆคนในพื้นที่ที่มาช่วยงานนะฮะแล้วก็ขอบคุณพี่โฮมคาเฟ่เก้าหนึ่งสองนะฮะร้านที่นราธิวาสคือจะบอกว่าขอบคุณทุกคนมากที่ดูคลิปนี้จนจบจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายคลิปนะ เอากล้องมาเผยๆจริงๆไม่ไม่ได้ว่าจะถ่ายว่ามาแค่ไลฟ์สดก็ได้แต่ว่าเอาจริงๆพี่เขาบอกว่าไอ้นี่เป็นระลอกแรกหลังจากนี้อาจจะมีระลอกสองระลอกสามด้วยเพราะว่ามันเพิ่งเข้าเดือนธันวาคมว่าหลังจากเนี้ย ปกติมันจะมันจะหนักช่วงธันวาคมใช่ไหมฮะแล้วก็มรสุมก็กำลังจะเข้าตามที่เขาแจ้งนะฮะวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้มะรืนเดี๋ยวจะรีบตัดคลิปแล้วก็ใครอยากจะบริจาคเดี๋ยวผมจะขึ้นเลขบัญชีให้เป็นบัญชีขององค์กรที่ผมรู้สึกว่าไว้ใจได้แล้วกัน แล้วก็จริงๆไม่ใช่ว่าบริจาคแค่นราธิวาสนะคนที่หนักปัตตานีก็หนักยะลาก็หนักส่วนบางอำเภอในสงขลาก็หนักนราธิวาสที่หนักที่สุดน่าจะเป็นแถวๆนี้นะฮะทุกคนที่เกาะสะท้อนที่ตากใบเนี่ยยังไงใครอยากจะช่วยนะฮะพี่น้องคนไทยฝากด้วยนะครับ
ครับ
โชคดีครับทุกคนขอบคุณมากครับ